แล้วดาวมาเท่าไหร่พี่
ตอนนี้ดาว500,000 กว่าครับ
อ๋อส่งแล้วครับ
ส่ง30,000 30,000นิดๆ30,000ครับ30,000
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ชัชกีต้าร์นะฮะ โอ้ยพี่แกจอดเข้าปั๊มพอดีผมขี่ตามมาเลยนะฮะ เดี๋ยวพามาชมคันนี้ครับเป็น Hino Dominator FC9J นะฮะ210แรงม้า คันนี้เปลี่ยนช่วงล่างใหม่หมดเลยนะครับ เปลี่ยนคานหน้าด้วยเปลี่ยนดุม เป็น8น็อต เดี๋ยวรอถามเจ้าของเขาไปซื้อกาแฟ ว่าเขาทำมาจากอู่ไหนนะฮะ แต่ว่าที่ ต่อกระบะมาเนี่ยก็คือต่อมาจากอู่ช่างยุทธหนองโพเนี่ยพร้อมตกแต่ง เนี่ยก็คืออู่พิยุทธนะครับเนี่ย ตามเบอร์โทรนี้เลยนะ ช่างยุทธหนองโพ เดี๋ยวผมให้ดูสเปคคร่าวๆก่อน โดยรวม เนี่ยยางแบบ ความกว้างนี่เท่ากับ10ล้อนะฮะ เขาจะใช้ยางเป็นเบอร์ยาง อีโคเปีย ยางบิดโตนอีโคเปีย R156 ขนาดยาง 245/70R ขอบ 19.5 นะครับ กระทะล้อเนี่ยเป็นกระทะอลูมิเนียม ญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็ครอบดุมดาว ครอบดุมเบลอเทอร์เลยใหญ่มาก เนี่ยเขาแปลงกระจกด้วย กระจกเนี่ยก็คือแบบใช้เป็นแบบคล้ายๆทรง S700 นะครับ แต่งเต็มมากคันนี้เป็น อันนี้นะสีน้ำเงินเป็นน้ำเงินมุก ไอตัวบันไดเนี่ยก็เป็นของเก่าญี่ปุ่น เนี่ยดู ของเก่าญี่ปุ่น ใส่ครอบกองด้วย เพิ่งต่อเสร็จ ไม่ได้บอก นี่ครับสเปคคันนี้แต่งเต็มมากก็คือเป็นพื้นสแตนเลสนะครับ แล้วก็แผงข้างเป็นอลูมิเนียม ตรงนี้ก็ผสมชุดแต่งเลสตอกลาย สวยงามมากเลย กันชนนี่ก็เขาไม่ได้ทำแบบยื่นมากนะก็คือจะทำยื่นมานิดนึง เนี่ย คือถ้ายื่นมาเยอะมันก็เสี่ยงต่อการ ที่จะขูดนะครับ กันชนยื่นมานิดเดียวยื่นมา ไม่เยอะ แล้วก็ อันนี้กรอบไฟทะเบียนกรอบป้ายทะเบียน มีเป็นไฟด้วยนะมีไฟ แล้วก็จะตกแต่งไฟอยู่ด้านใน ไฟส่องลงพื้น เนี่ยเป็นรถใหม่กิ๊กเลยแต่ว่าเขายกช่วงล่าง ที่มากับศูนย์อ่ะคือเขายกออกเลยแล้วก็เปลี่ยนช่วงล่าง เก่าญี่ปุ่นใส่นะครับ นี่ช่วงล่าง อันนี้ เขาไม่ได้ใส่กันโคลงนะ คันนี้ไม่มีกันโคลง แล้วก็แปลงระบบเบรกหม้อลม ส่วนท่อเนี่ยก็ของช่างติ๊กเฮดเดอร์ นะครับ นี่ครอบดุมใหญ่เลย ครอบดุมจะเป็นครอบดุม เหมือนโลโก้เบนซ์ นะครับ คันนี้เพิ่งเสร็จได้ไม่นานนะฮะ แล้วก็มีรังเครื่องมือ อันนี้น่าจะเป็นของญี่ปุ่นนะครับ นี่มาดูชุดท้าย นี่มีดาวด้วย นี่ตรงนี้ปลาเหมือนกันเลย แต่ของผม แล้วก็ไฟคอยโตะญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ไอตัวทับทิม นี่เจแปนด้วย โอ้ย สวยงามมากเลย ข้างหลังก็ไม่มีกันโคลงนะฮะ ก็จะมีเป็นโช้ค ใส่โช้คแดง เสริมแหนบเสริมโช้คเอา ไม่ได้ใส่กันโคลงนะครับ ถังน้ำมันนี่ น่าจะ300 ลิตร น่าจะ300 ลิตรได้ แล้วก็มี2อันนะฮะ โอ้ยมีไฟเต็มเลยนี่ สุดยอดสุดยอด นี่ครับเผื่อท่านใดสนใจ ที่จะนำรถไปต่อนะฮะก็ติดต่อช่างยุทธหนองโพนะครับที่เบอร์ 0969346479 นะครับ เปลี่ยนประตูซ้ายด้วยนะฮะ ประตูซ้ายก็เอาประตูนอกมาใส่ แล้วก็ทำเอาแปะโชว์น่อง สวยๆเลย โอ้ดู ตรงหมวกก็จะตัดหน่อยนึงนะ เพราะว่ามันจะติดไอ้ตรงที่เก็บผ้าใบ คือเขาจะทำ อันนี้จะทำกระเช้าที่เก็บผ้าใบใหญ่กว่าสเปคของ6ล้อ เพื่อที่จะ เวลาเก็บผ้าใบอ่ะเก็บง่าย นะครับ อันนี้ด้วย ขากระจก เป็นของ S700 นะมีไฟด้วยนะโอ้ย อะไรนะเขาเรียกนะไอไฟฟ้า ต่อไฟฟ้าพับไฟฟ้าด้วยนะ ตรงก้านนี่ก็ชุบ อันนี้ชุบครอบ กระจังชุบ กันชนชุบ แก้มชุบนะฮะ นี่บายช่างติ๊กเฮดเดอร์ โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวรอพี่แกเขาไปซื้อไอ้นี่อยู่กาแฟ ก็จะถามเขาว่าเขาแปลงช่วงล่างมาเท่าไหร่ นี่ใส่อันนี้ก็คือ ใส่กันรองเท้าร่วงนะฮะ นี่บันไดเสริม บันไดเสริมขั้นที่2เนี่ยเขาจะปิดตรงนี้ไว้เลยนะ ทีแรกอ่ะ ไอ้ กระจกอ่ะจะอยู่ตรงเนี้ย เขาแปลงมาให้มันอยู่ ติดกับยึดข้างประตูให้มันเหมือน รถตัวใหม่ของประเทศญี่ปุ่นนะฮะ อันนี้เขาจะออกแนวสายยุ่นหน่อย แล้วก็จะขัน น็อตหาน็อตมาปิดรูกันน้ำเข้าตรงเนี้ย สีเนียนเลยนะ สีน้ำเงินมุก สวยเลยเข้มดีอ่ะ เนี่ยตอนเขาพ่นสีเนี่ยไอเนี่ยแกะออกหมดเลยนะ เนี่ยพอโดนแดด ตรงนี้ก็ทำแบบเปิดได้เหมือนกัน นี่ เขาบรรทุกผักมา ก็จะมีพวกนี้แหละ พวก อุปกรณ์การขนผักเขาก็จะมีนี่แหละ มีหนังสือพิมพ์ด้วย มีผ้าลายนะ เปิดง่ายเลย ตรงนี้ตรงนี้เขาจะเป็นอะไรไอ้ลายข้าวหลามตัด จะมีแบบ ลายตอกลายแบบนี้ด้วย นี่ข้าวหลามตัด แล้วก็เป็นพวก โล่ตอกลาย เลสตอกลาย ลายป่า กระทะมิเนียมทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง8ล้อเลย โอ้ยดุมใหญ่มากเลยนะ คันนี้ตอนเสร็จผมไม่ได้ ไปถ่ายที่อู่ นะ มาเจอกันอีกทีก็อาจจะมีรอยไอ้นี่หน่อยนะ มี รอยสภาพการใช้งาน ก็รถใช้งานครับผม เนี่ยดูทรง นี่พี่เบิร์ดคนตัวดำมาแล้ว พี่เบิร์ดครับพี่เบิร์ด ไปทำช่วงล่างมาหมดเท่าไหร่พี่
200,000 กว่าบาทครับ
200,000 กว่าบาทนี่ เราต้อง turn ของเก่าไหมพี่
เทิร์นครับเทิร์น
อ๋อนี่ราคาทำมาจากอู่ไหนครับ
200,000 กูพี่หมายครับกูช่างหมาย
โอ้ช่างหมาย PK
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ อันนี้ครับพี่ล่ม <laughs> โอ้ช่างหมาย PK 200,000 กว่าบาท รวม turn ของเดิมเนาะพี่เนาะ อืม อันนี้ก็คือให้ช่างหมายเขาไปหามาเองเลยใช่ไหมพี่
ใช่ให้เขาจัดการให้หมดพี่
อ๋อ ใช้เวลาทำประมาณกี่วันครับพี่
ไม่นานนะครับพี่
แต่ต้องจองคิวอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับก็สมมติว่าเราจะออกรถออกอะไรก็บอกเขาล่วงหน้าก่อนครับมันก็ตามคิวอะพี่
ครับครับ
ใช่ครับ
อันนี้บรรทุกกี่ตัน พี่ใส่งานของพี่เองเลยไหม
เมื่อคืนใส่มา19 ตันครับรวมรถอ่ะ
รวมรถปกติมันให้ใส่เต็มที่กี่ตันครับ
เท่าไหร่20ปะ20หรือ21
ประมาณนั้นนะเห็นคร่าวๆครับ
21 ใช่ครับประมาณ 20 21นะครับ
ครับ อ๋อ วิ่งงานได้กี่เที่ยวแล้วพี่
เพิ่งวิ่งได้3 เที่ยวพี่
3 เที่ยว
ครับไปกลับไปกลับแล้วกลับลงมาแล้วก็พรุ่งนี้ก็ไปขึ้นมะพร้าว
คันนี้พี่ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
คันนี้
ซื้อ
ดาวไป
อันนี้เรามาจ่ายกระบะเองหรือว่ามาพร้อมกระบะ
ดาวไฟแนนซ์เลยครับพี่จัดหมดเลย
อ๋อเขาเอาเข้าหมดเลย
ใช่ครับ
พร้อมช่วงล่างนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
ไม่เกี่ยวครับช่วงล่าง
ช่วงล่างเราจ่ายเอง
ใช่
อ๋อ ช่วงล่างเราจ่ายเอง แล้วดาวมาเท่าไหร่พี่
ตอนนี้ดาว500,000 กว่าครับ
อ๋อส่งแล้วครับ
ส่ง30,000 30,000นิดๆ30,000ครับ30,000
กี่ปีห้า
34,000
อ๋อ4 ปี
ใช่ครับ
อ๋อทำ ส่งเยอะส่งน้อยนะ <laughs> ดาวเยอะด้วย <laughs> กระบะนี่
ใช่ครับ
ต้องต่อ
7 เมตร
อ๋อต่อ7 เมตรเลยใช่ไหมพี่
ครับสั่งยืดภาษีได้7 เมตร
อ๋อ อยู่จะ4 7 เมตร สวยเลยเนาะ แล้วพี่จะไปไหนต่อครับนี่
เดี๋ยวเข้าบ้านพี่
บ้านพี่อยู่ไหนอ่ะ
อยู่หลังสวนครับ
อ๋ออยู่หลังสวน
ใช่ครับอยู่
มีงานขึ้นไหม
ยังขึ้นพรุ่งนี้ครับ
อ๋อขึ้นพรุ่งนี้
ใช่ครับ
แล้วก็ตีลงมาต่อ
ใช่ครับ
ตอนนี้วิ่งผักแล้วพี่หรือว่า
ใช่วิ่งผักครับรอดูรถดูช่วงล่างให้เซ็ตมันดีๆก่อนแล้วค่อยวิ่งสายยาว
อยู่ช่วงนึงผมเหมือนเห็นพี่ไปตัดทุเรียนนะใช่ไหม
ใช่ครับผมทำทุเรียนอาชีพทำทุเรียนแต่ชอบรถ
อ๋อ อ๋อ
อยาก ชอบรถ ชอบรถสวยดีก็เลยออกมาเล่นๆไปครับ
อ๋อ <laughs> ต้องอย่างนี้เลยพี่ โอ้แต่แต่งยุ่นมากเลยเนาะพี่เนาะถังน้ำมันกี่ลิตรเลย300
320ครับ
320พี่คำนวณได้ไหมถังหนึ่งอ่ะมันกี่วิ่งได้กี่โล
ผมใหญ่
ไปหนักหนักไปหนักกลับเนี่ย
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเติมแบบนั้นนะครับ
อ๋อจะเติม
เติมบางที2,400 2,500แล้วแต่
อ๋อจะไม่อัดเต็ม
เพราะว่า ใช่อาศัยว่าเราเติมสองถังเพราะว่าเราก็ต้องพักด้วยครับ
อ๋อครับ
ถ้าเกิดว่าเราเติมเต็มปุ๊บเราไม่ต้องจอดเลยก็ไม่ไหวครับ ใช่ครับ
<laughs> ต้องพักด้วยเนาะ
ใช่ครับ
แต่มันได้ดีอย่างนะคือถ้าไปเจอน้ำมันถูกก็สามารถอัดน้ำมันได้เยอะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม พี่ไปบรรทุกไปไหนมานะ
ไปพัทลุงมาครับ
อ๋อไปพัทลุง ได้ค่าเที่ยวดีไหมพี่
ดูก็ที่แรกเขาค่าบรรทุกกับมัน12,000
ครับ
แต่มันน้ำหนักเกินมาเขาก็เพิ่มให้อีก2,000
อ๋อ
ก็ได้ดีอยู่ครับ
ครับผม ก็19 ตันนี่ก็ไม่ถือว่าแบกมั้งแต่ได้แบบวิ่งสบายๆเลยไหมพี่
มันกำลังนิ่มนะพี่
อ๋อใช่ไหม
ความรู้สึกผมนะ
อ่า
สำหรับผมนะนิ่มดี
แล้วเข้าโค้งนี่
ดีครับ
เข้าดีเลยใช่ไหมพี่
ช่วงล่างพี่หมายมันพี่หมายทำมาดีด้วยครับไม่กินปล่อยมือปล่อยอะไรได้
อ๋อ อ๋อ อันนี้แล้วถ้าเราทำเสร็จเราต้องไปตั้งศูนย์ไหมพี่
ตั้งครับตั้ง
อ๋อ
มันก็ถามว่าของมันแปลงอะนะพี่
ใช่ใช่ใช่
ก็ต้องปรับไปเรื่อยครับจะไปโทษช่างก็ไม่ได้
อ่าใช่ใช่
ใช่ครับพี่เราก็ต้องปรับแปลงไปเรื่อยไม่โอ้ยอันนู้นไม่ดี
อย่างรถใหม่ก็ต้องตั้งอยู่แล้วเพราะว่า
ใช่ครับใช่
คือตอนเขาตั้งมามันตั้งหัวยัสซีมาพอเราไปต่อกระบะ
ใช่
เหล็ก เหล็กน้ำหนักฝั่งหนึ่ง น้ำหนัก
ใช่ครับเพี้ยนแล้วนิดเดียวก็ไปแล้วครับ
น้ำหนักไม่เท่ากันใช่มันก็ไม่นี่แหละ อืม นี่ครับรวมๆก็ประมาณนี้ติดตามพี่เขาได้นะครับที่ Facebook ชื่อเฟซอะไรนะไอ
เบิร์ดตัวดำครับ
เบิร์ดคนตัวดำใช่ไหมเบิร์ดอ๋อเบิร์ดตัวดำเฉยๆนี่ก็รวมๆก็ประมาณนี้ขอบคุณพี่เบิร์ดมากๆครับสำหรับข้อมูล
เบิร์ดตัวดำ ครับ ครับ
เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ